ทำไมร้อยไปนานเหรอ
ศิลปินเดียว เที่ยวได้ตลอด โล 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 หนึ่ง สอง สาม โล โล เทส โล เทส ว่ามันเทส ฮะ
แล้วมึงทำไมร้อย ฮะ
แน่ นี่แหละงานของเรา โล โล
งานเนอะ
ไอ้เจ็ดมา เจ็ดเจ็ดมา
ทำไมร้อยวะ ทำงานเนอะ
น้องสาวคนสวย มีผัวแล้วไหม Yes ma'am อ๋อ มีผัวแล้ว ผัวมากับน้อง อย่าตามมา อย่าตามมา ผัวแล้ว อย่าตาม โอ้ นี่เข้าข่ายทำร้ายร่างกายนี่น้อง น้องผลักทั้งมือทั้งตีนแบบนี้ เข้าข่ายทำร้ายร่างกายนี่น้อง น้องกล้องวงจรปิดอยู่เต็มเม็ดน้อง ถ้าก็น้องทำร้ายร่างกายพี่นี่ พี่เรียกได้เลยน้อง พี่เรียกได้เลย พี่ร้องเพลง พี่เปิดศิลปินของพี่อยู่ดีๆ น้องมาหนึ่งทีปะนี้
น่าอุ้ยตายห้อง ร้องไอ้ไรดังๆ ไม่ได้หลับได้นอน ลูกที่นอนอยู่นู่น
เราร้องเอง
แล้ว
แล้วก็ได้ต้องมาถีบ ต้องมาผลัก ต้องกระตีนกับมือเรา
เลยลูกที่นอน เออ ทำไม่ได้
นู่น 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 กล้องวงจรปิด นู่น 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 กล้อง นู่น นู่น กล้อง นู่น นู่น กล้อง หลักฐานมีเว้ย อันที่ทำร้ายร่างกายนี่ต้องไปโรงพักก่อน
แล้วมาร้องมาดังมา ลูกที่นอนไม่ได้นอน
ก็ต้องไปโรงพักแม่นก็คือจะถ้าอยากจบก็เอามา 1,000
ไม่มี 1,000 อะ
ไม่มีก็ได้ถึงโรงพักเนี่ย ก็ได้ถึงโรงพัก ผมไม่มีร้องเพลงกันมาที่
ไม่มี 500 ไม่ได้
500 500 500 ก็ได้ 500 จบ เอา
500 พอนะนะ
ได้ ได้ ผมไม่ร้องกันแล้ววันนั้น ผมไม่ร้องกันแล้ว ก็ไม่ได้กัน ตอนนี้มันท้ากับน้องทำลายร่างกาย เอาเมียเลย ก็ได้ ก็ได้ เอา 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 พัก
500
เอา จบตรงนี้นะ
จบ
ผมไม่ร้องกันแล้ว
เอาที่ตายอ่ะ
ศิลปินเดี่ยวเที่ยวไม่บอก อย่าตาม อย่าตาม
มาบ้าเปล่าไหมนะ ได้ต่างกันเหรอปะนั้น ทำมั่งดิ โล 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 เห็นไหม ไม่ใช่เรื่องมันเลย <coughs> พรจ้าพร คืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม ถึงพรจะหลายใจก็ไม่เป็นไร พี่หัวทองยังรับได้ คนบ้านไกลจะมาอาศัย จะได้จะนอน พร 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 โว้ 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 เย่ เอ้า
มาร้องอะไร หนวกหู คนจะหลับจะนอน ไปร้องที่อื่นไป
เอา เปียกเป่าไปเสียแล้วมะ เจ้ เออ เอาแล้วไม่ใช่แรงเลยมากมาถึงดาทีเดียวถึงกากลับอะ นึกว่าไม่เหมือนที่คิดเลยว่าได้สัก400-500กัน โอ้ สรุปว่าเปล่าไม่ได้เรื่อง เปียกเปล่า โอ้เจ้เออ ได้ไปได้เดียว